สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว กมธ.คมนาคม ง้างปากอัศวิน แจงเหตุต่อสัมปทานรถไฟสายสีเขียว 30 ปี กมธ.คมนาคม สภาผู้แทนราษฎร เรียกผู้ว่ากรุงเทพมหานคร 24 ธันวาคม ชี้แจงเหตุต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ให้ BTS ล่วงหน้า 30 ปี นายโสภณ ซารัมย์ ประธานคณะกรรมาธิการ การคมนาคม สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา กมธ.การคมนาคม ได้ประชุมและทำหนังสือไปถึงหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ให้มาชี้แจงในวันที่ 24 ธันวาคม และจะเป็นโอกาสที่ดี หากผู้ว่ากรุงเทพมหานคร จะได้มาชี้แจงด้วยตัวเองเพื่อที่กมธ.จะได้ซักถามข้อสงสัยทุกประเด็น เนื่องจากในการประชุมที่ผ่านมา ผู้แทนของกมธ.ไม่สามารถชี้แจงได้ในหลายๆประเด็น กมธ.สอบถามเรื่องการต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ก่อนหมดสัมปทานไปอีก 30 ปี โดยไม่มีการประมูลตามพรบการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน พุทธศักราช 2562 PPP เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจมาก และกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนมากกว่า 5 ล้านคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร จึงเป็นเรื่องที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครน่าจะชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจถึงเหตุผลที่มีการเสนอต่อสัมปทานไปอีก 30 ปี โดยไม่เปิดประมูล รวมทั้งเรื่องอัตราค่าโดยสาร 65 บาทตลอดสาย มีข้อสงสัยว่าคำนวณจากปัจจัยใด และราคาแพงกว่าที่ควรจะเป็นจริงหรือไม่ประธานกมธ.คมนาคมกล่าว นายโสภณกล่าวว่า ประเด็นที่กมธ.การคมนาคมให้ความสำคัญอีกประเด็นคือ เรื่องการจ้างเอกชนมาเดินรถ และไม่มีการจัดเก็บค่าโดยสาร จนก่อให้เกิดภาระหนี้สินมากกว่า 8,000 ล้านบาทนั้น เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กมธ.การคมนาคมมีข้อสงสัยว่าเหตุใดจึงไม่มีการจัดเก็บค่าโดยสารเป็นเวลานานถึง 2 ปี เมื่อมีภาระหนี้สินเกิดขึ้น ก็นำมาเป็นเหตุให้เอกชนมารับดำเนินโครงการแทน และเรื่องการจ้างเอกชนมาเดินรถยังเป็นประเด็นที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.สอบสวนว่าดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นายโสภณกล่าวต่อว่าในวันที่ 24 ธันวาคม หากไม่มาชี้แจง กมธ.การคมนาคมจะสรุปตามข้อสรุปตามที่หามาได้ และส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการต่อสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวดำเนินการต่อไป พร้อมแถลงข่าวให้สังคมรับทราบ และหากกมธ.การคมนาคมยังติดใจ ก็จะดำเนินการผ่านเวทีสภาคือการตั้งกระทู้และยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ